จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เห็นแม่งโผล่มาสักคนเลย คุณรังสิมันต์ โรมครับทำไมเงียบไปล่ะ เปิดมาสิ อย่างน้อยคุณก็กล้าแบบเพื่อนซี้คุณหน่อยสิ สุรเชษฐ์ หักพาลที่บอกมีนักการเมืองชื่อขึ้นต้นด้วยชอช้าง เป็นเรื่องประเด็นร้อนเรื่องสแกมเมอร์และวงการเมือง เขาสงสัย เพราะไอ้หมอเนี่ยสสพรรคประชาชน คนภูเก็ตนะฮะ แต่ว่าไปโตนครศรีธรรมราช แล้วก็มีวีรกรรมในอดีตเยอะแยะมากผมขี้เกียจขี้เกียจเอาเรื่องส่วนตัวมาพูด ทุกอย่างที่ผมพูดผมพูดในเรื่องความเป็นจริง สนิทสนมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลอย่างมากมาย เรียกว่าสุรเชษฐ์ หักพาลบอกให้ทำอะไรก็ทำตามสุรเชษฐ์ หักพาลหมดทุกอย่าง เอาละไม่เป็นไร คนเราสนิทสนมก็ได้เราไม่ว่ากันนะท่านผู้ชม ผมกำลังรอรังสิมันต์ โรมอยู่ เพราะรังสิมันต์ โรมนั้นพูดจากล่าวหาว่ามีนักการเมืองไทยเจ็ดคน ซึ่งเป็นสแกมเมอร์เกี่ยวข้องกับพวกขบวนการสแกมเมอร์ จากวันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เห็นแม่งโผล่มาสักคนเลย คุณรังสิมันต์ โรมครับทำไมเงียบไปล่ะ เปิดมาสิ เปิดมาสิ อย่างน้อยคุณก็กล้าแบบเพื่อนซี้คุณหน่อยสิ สุรเชษฐ์ หักพาลที่บอกมีนักการเมืองที่นำนำชื่อขึ้นตนด้วยชอช้าง คุณบอกมาเลยดีกว่า นะฮะ นอกจากนักการเมืองที่คุณพูดมาเจ็ดคนเพื่อระดมแสงหาแสงให้คนฮือฮากัน โซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เวนเวนตะไลจริงๆมีแต่คนโง่เข้ามาเล่นส่วนใหญ่ คนมีปัญญาเขาฟังออกเขาอ่านออก เดี๋ยวนี้มีอะไรบ้าๆบอๆโผล่ขึ้นมาเนี่ยผมต้องเลื่อนผ่านหรือไม่ผมก็ลบทิ้งไปเลยผมไม่สนใจ ถ้าท่านผู้ชมฟังการอภิปรายในสภา รังสิมันต์ โรมใช้สิทธิของตัวเองที่เป็นสสออกมาด่าคนโน้นด่าคนนี้แล้วไม่เอ่ยชื่อ ไม่เอ่ยชื่อ ให้คนเดาเอาไปเดามาเดาไปเดามาไอโซเชียลมีเดียอีเดียทั้งหลายแม่งก็ถล่มเลยเออใช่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 เปิดมาเลย มีชื่อโน้นชื่อนี้ใช่ไหมเปิดมาเลยผมสงสัยเป็นชิ้นคือมโนกันหมดทุกคนแต่อันหนึ่งซึ่งนายรังสิมันต์ โรมไม่ยอมมโนจำได้ไหมท่านผู้ชมในหมอนี่วันนี้หนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งแล้วก็คอลัมน์ข่าวปนคนคนปนข่าวก็พูดเรื่องนี้ไปหาอ่านกันได้แต่ถ้าไม่อยากอ่านมาฟังผมพูด รังสิมันต์โรมเนี่ยเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้น กับฝรั่งคนหนึ่งชื่อนายเบนสมิธ พูดตลอดเวลาในในสภาเบนสมิธโน่นเบนสมิธนี้ กล่าวหาว่าเป็นสแกมเมอร์รุ่นดั้งเดิม แล้วก็ไปพูดถึงขั้นเรียกว่ามันมีบริษัทตลาดหลักทรัพย์ บริษัท เทียนเทียนเวนเจอร์ที่กลต.เคยกล่าวโทษในคดีฉ้อโกงประชาชน ว่านายเบนสมิธคือตัวการ ความหมายของรังสิมันต์โรมก็คือนายเบนสมิธคือนายเบนจามิน นะฮะ เบนจามินมาเออร์เบอร์อะมามาเออร์เบอร์เกอร์ ก็เลยทำให้คนเขาสงสัยไปหมดความสงสัยของผมผมเนี่ยสงสัยมานานแล้ว เพราะผมเนี่ยมีคนที่เป็นรุ่นน้องผมและรุ่นลูกรุ่นหลานที่อยู่กลต.ที่ผมสนับสนุนให้การศึกษาเขาไปสอนเขาไป ผมก็โทรไปถามว่าเฮ้ย เบนจามินหรือว่าเบนเบอร์เกอร์เนี่ยมันเคยโดนกล่าวโทษที่กลต.หรือเปล่า ไม่มีครับพี่ ไม่มีครับอา ไม่มีครับลุง และไอ้เทียนเทียนเวนเจอร์เนี่ยมันคืออะไรวะ ผมสงสัย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือยังไงและเป็นอย่างสสโรมพูดหรือไม่ไง เอาปรากฏว่าไอ้เด็กของผมที่กลต.ก็ส่งข้อมูลมาให้ กลต.กล่าวโทษจริงบริษัทเทียนเทียนเวนเจอร์ แต่ปรากฏว่า พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ก็เข้ามาจับเรื่องนี้หลังจากกกต.กลต.กล่าวโทษแล้ว ก็มีการสืบสวนสืบสวนอย่างละเอียด ก็ปรากฏว่าไอ้จำเลยไม่ใช่นายเบนสมิธ ไม่ใช่ ไอ้จำเลยเสือกชื่อลอเรนซ์อีวานเฟลแมนอายุสามสิบหกปี สัญชาติอเมริกันกระทำผิดเสนอขายขายหลักทรัพย์ต่อประชาชนและบุคคลใด โดยไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลเสนอขายหลักทรัพย์และร่างหนังสือชี้ชวน ต่อกลต.ข้อหาฉ้อโกงประชาชนเหตุเกิดขึ้นไหนล่ะ สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลต.กล่าวร้องทุกข์โทษวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกสี่หลังจากเกิดเหตุไปแล้วสองปี ผู้ต้องหานายลอเรนซ์หลบหนีพนักงานสอบสวน ยื่นคำร้องต่อศาลขอออกหมายจับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สองปีที่แล้ว กลต.ระบุว่านายลอเรนซ์เสนอขายหุ้นเทียนเทียนเวนเจอร์ ชื่อนั้นเนี่ยเป็นชื่อที่รังสิมันต์โรมมาพูด แต่คนที่เป็นจำเลยนั้นกลับไม่ใช่ลอเรนซ์กลับเป็นเป็นนายเบนสมิธ แต่กลต.และทางตำรวจสอบสวนบอกไม่ใช่เบนสมิธเบนสมิธไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องคือนายลอเรนซ์ เทียนเทียนเวนเจอร์ประกอบธุรกิจผู้ประกอบให้บริการแพลตฟอร์มบริการเรียกรถ จัดประชุมที่โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตัน <coughs> มีผู้เข้ามาร่วมสามร้อยคนในงานพิธีกรเชิญ ซี อี โอ ของเทียนเทียนเวนเจอร์ขึ้นเวทีเพื่อบรรยายข้อมูล ชักชวนนักลงทุนลงทุนในหุ้นบริษัท ไอ้คนที่ขึ้นไปเสือกบอกว่าตัวเองชื่อเบนเบอร์เจอร์ หรือเบนจามิน เบอร์เจอร์ ตรงจุดนี้แหละ ที่ทำให้รังสิมันต์โรมสสพรรคประชาชนหยิบเอามาเป็นประเด็นโจมตีในเบนสมิธในการอภิปรายสภา โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงท่านผู้ชมครับไอ้พวกพรรคประชาชนนี่นะบทมันจะด่าใครนะแม่งก็ด่าไม่เคยตรวจสอบข้อเท็จจริง พอเรื่องไปถึงตำรวจพนักงานสอบสวนตรวจสอบข้อมูลในเบนจามินเบอร์เจอร์ ที่อ้างว่าตัวเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเทียนเทียนเวนเจอร์บนเวที กับฝ่ายประมวลผลศูนย์เทคโนโลยีตรวจคนเข้าเมืองปรากฏว่าไม่พบชื่อนายเบนจามินเบอร์เจอร์ แต่เสือกพบชื่อนายลอเรนซ์ นะอีวานเฟลแมน สัญชาติอเมริกันเดินทางเข้ามาไทยโดยสายการบินเที่ยว บิน เอ็ม ยู ห้าศูนย์สามห้า จากจีน เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อตำรวจตรวจเปรียบเทียบหลักฐานภาพถ่ายและเอกสารการเดินทางพยานบุคคลทั้งหมด ก็สรุปฟันธงได้เลยว่าคนที่ระบุชื่อตัวเองว่าเป็นนายเบนจามินเบอร์เจอร์และมีการแสดงตัวที่ฮิลตันนั้นไม่ใช่ชื่อที่แท้จริง ที่แท้จริงคือนายลอเรนซ์ อีวานเฟลแมน พนักงานสอบสวนเลยขออนุมัติออกหมายจับนายลอเรนซ์ในเวลาต่อมาตามที่ปรากฏเป็นข่าว มีนายทุนมีนักลงทุนที่เสียหายซื้อหุ้นหลงเชื่อนายลอเรนซ์เข้าแจ้งด้วย ส่วนนายเบนสมิธที่ถูก นายรังสิมันต์โรม จอมมโนแห่งยุ โยงเข้าคดีนั้นตำรวจตรวจสอบฐานข้อมูลตรวจคนเข้าเมืองแล้วไม่พบว่าเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียว นี่มันการอะไรกันแน่ท่านผู้ชมครับขออนุญาตทานชาจีนหน่อยนะครับ นี่สะท้อนเห็นบุคคุณภาพสสพรรคประชาชน รังสิมันต์โรมออกลูกหลุดเข้า ขั้นมั่วข้อมูลหรือเปล่า ไม่ได้เห็น ตรวจสอบให้ดีพอเห็นชื่อเบนจามินก็คว้ามาพูดเลย แสดงว่ารังสิมันต์โรมรับงานใครมาหรือเปล่าคุณยอมรับหรือคุณรับงานใครมาหรือเปล่า
ขอยืมหนึ่งหมื่นบาท ผ่อนหนึ่งร้อยยี่สิบวันล่ะ พอไหมล่ะ
ก็ยังไม่พออยู่ดีอะ
ขอยืมหนึ่งหมื่น
รับงานใครมาหรือเปล่า มีการอ้างกันลอยๆผมก็ไม่เชื่อว่าจริง มีโรเล็กซ์เรือนเรือโรเล็กซ์ราคาแพงมากมีคนเอามาส่งให้คนบางคนที่เป็นสสในสภาผมไม่รู้เป็นคุณหรือเปล่านะคุณรังสิมันต์โรม ข้อมูลที่ผมได้มานี้ไม่ได้มาจากใคร เป็นรายงานการสอบสวนยืนยันโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สำคัญท่านผู้ชมครับนายทอมไรท์ อดีตผู้สื่อข่าว Wall Street Journal ผู้ซึ่ง ในโรมนั้นใช้บทความเป็นข้อมูลประกอบการอภิปรายด้วยตัวเอง ทอมเขียนยอมรับว่าที่ขึ้นเวทีนั้นในนามเบนจามินเบอร์เจอร์นั้นที่แท้ที่จริงแล้วคือนายลอเรนซ์อีเฟลแมน ครูสอนภาษาอังกฤษนักแสดงอิสระชาวอเมริกาที่รับจ้างและรับจ้างเล่นโฆษณาในจีนเป็นครั้งคราว ท่านผู้ชมครับ นี่คือความจริงมีหนึ่งเดียวท่านผู้ชม นายโรมหน้าแตกเต็มๆไม่มีโรงพยาบาลไหนหมอไหนรับเย็บหน้าเมื่อข้อมูลทุกชิ้นชี้ว่าเบนสมิธ ไม่ได้เกี่ยวข้องคดีเทียนเทียนใดๆเลย ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากคำอภิปรายรังสิมันต์โรมจึงย้อนกลับมาตบหน้าตัวเองเต็มๆจาก ข้ออ้างว่าตัวเองเป็นผู้ตรวจสอบความจริงกลายเป็นผู้ที่ไม่ตรวจสอบก่อนพูด ก็เป็นปกติธรรมดานายเบนสมิธไม่ปล่อยเฉยๆฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาทข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ทั้งอาญาทั้งแพ่ง ต้องติดตามการต่อสู้ในขั้นศาลต่อไป และนี่คือข้อโกรธของนายรังสิมันต์โรม เพราะรู้ว่าคดีนี้ตัวเองขึ้นศาลไม่ว่าจะแพ่งหรืออาญาแพ้แน่นอน ถ้าอาญาแพ้ตัวเองก็ต้องโดนจำคุกส่วนจะรอลงอาญาหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็เลยพานมาโกรธ คนโน้นคนนี้ มาโกรธนายธรรมนัสพรหมเผ่าว่าให้ทนายตัวเองมาต่อสู้ว่าความไปเอ้คุณรังสิมันต์โรมคุณนี่เกเรจริงๆนะให้ตายหา เขาจะใช้ทนายที่ไหนมันเป็นเรื่องของเขาไม่ได้หนักหัวกระบาลอะไรคุณ ปัญหาใหญ่ที่สุดคือคุณเนี่ย เริ่มข้อมูลด้วยข้อมูลที่ผิด แล้วคุณเสือกไม่ออกมาจนวันนี้คุณยังไม่ออกมายอมรับว่าคุณผิดพลาด ท่านผู้ชมครับเรามีสสส้นตีนแบบนี้ได้ยังไง ด่าชาวบ้านเขาเป็นประจำในสภา ชาวบ้านเขาเสียหายเสียผู้เสียคนแต่พอข้อมูลปรากฏว่าไม่ใช่เขา ตัวมึงเองรังสิมันต์ โรมทำไมไม่ออกมากราบขอโทษเขาล่ะ เสือกเงียบใช้ความเงียบเหรอ แล้วก็ส่งไอซ์รัชนกไปฟาดฟันกันจอมพลังอะไรผมไม่ยุ่งเรื่องนี้แต่ผมจะเล่าให้ฟังกระบวนการ พวกนี้ นะฮะ เอาเป็นว่าในแวดวงการเมืองตอนนี้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า นี่โรมจะติดโรคเรื้อรังนักการเมืองรุ่นใหม่เชื่อข้อมูลโซเชียลมากกว่าข้อเท็จจริงหรือเปล่า หรือว่าโรมเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่พร้อมจะรับงานได้ทุกประเภท อาศัยตัวเองมีปากมีเสียงในสภามิหน้าถึงพยายาม ต่อสู้เพื่อให้ตัวเองนั่งประธานกรรมาธิการความมั่นคง จะได้เชิญผบ.ตร.มาจะได้เชิญตำรวจคนนี้มาจะได้เชิญนักการเมืองคนนี้มาเพื่อมาเข็นฆ่าผมไม่รู้ว่ามีการเรียกเงินเรียกทองเขาด้วยหรือเปล่า ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบ แต่ที่ผมทราบแน่ๆเนี่ย คุณกล่าวหาคนผิด คนที่คุณกล่าวหาเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วย หลักฐานพิสูจน์ชัดเจนตำรวจฝ่ายกองกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเขายืนยันมาแล้วว่าไม่ใช่ แล้วข้อมูลที่คุณเอามาจากฝรั่งคือในทอมไรท์มันก็ยืนยันว่าไม่ใช่เบนสมิธ และที่คุณด่าเข้ามาเป็นรายวันตลอดเวลาเนี่ยคุณจะรับผิดชอบยังไง เพราะสุดท้ายแล้วความจริงเป็นความจริงไม่ว่านักการเมืองที่บอกจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าปากแจ๋ว ถ้าคุณไม่ตรวจสอบให้ชัดก็มีสิทธิ์โดนตบหน้าเอกสารเหมือนกรณีนี้แหละ ท่านผู้ชม